สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มีนัดกับน้องชองนะครับ เมื่อวานเจอน้องชองนะครับ ก็เลยนัดลงคลิปกันวันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีคุณยายนะครับสำหรับ FC คุณยายนะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ คุณยายนะครับ แล้วก็ที่แอดอยากตามมากที่สุดก็มีน้าเทือแล้วก็แม่น้องใบเฟิร์นนะครับโหแม่น้องใบเฟิร์นฝันดีมากนะครับ ปู่เขียนกระดาษนะครับ เลขในกระดาษโยนให้นะครับ แต่ปรากฏว่าเขาเลิกงานดึกนะครับ 2 ทุ่มนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวยังไงแอดจะไปสรุปโค้งสุดท้ายให้เพื่อน FC นะครับสำหรับคลิปไหนที่ไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องชองรออยู่นะครับ ไปดูว่างวดนี้น้องชองได้ตัวไหนนะครับสวัสดีครับน้องชองครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยังไงเนาะไม่ได้เจอกัน
<laughs> ครับผม
งวดก่อนเนาะ
ครับ
งวดนี้ได้ข่าวว่าฝันดีอีกแล้ว
ครับฝันอยู่วันนี้ครับฝันครับฝัน เห็นเขามาบอกเลยครับมาบอกให้ซื้อมาตะโกนบอกครับ
เจ้าเดิมไหม
ครับเจ้าเดิมนะครับรอบนี้ครับ
อ๋อมา
มาไปเดิมตลอดเลยครับถ้าเขามาบอก
คือไม่เห็นรูปร่าง
ครับแต่ไม่เห็นรูปร่างเห็นแต่เสียงแหละธรรมดานะครับครับ
คือเพื่อน FC แอดอยากฟังรายละเอียดของน้องชองคือว่าในบรรยากาศความฝันเนี่ยมันเป็นยังไงเราไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไง
ในฝันมันเหมือนอยู่ในแบบยังไงไม่รู้แบบทางแบบโล่งแบบมีคนเดินมาบอกอะไรมาตะโกนมาบอกเงี้ยแบบเราก็อยู่คนเดียวของเราแล้วเขามาบอกให้มาบอกเลขบอกอะไรเงี้ยครับ
คือในฝันนั้นบรรยากาศมันมืดหรือว่ามันสว่าง
มืดครับมืดหมดเลย
อ๋อมืดใช่ไหม
ครับมืดหมดเลย
อ๋อ
มืดมองไม่เห็นหรอกครับมองไม่เห็นหรอกแต่มันได้ยินเสียงแต่เขามาซิบซิบบอกซิบซิบบอกเขาจะให้เลขให้อะไรครับจะมาบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
แบบออกสไตล์นี่แหละครับครับในฝันเขาก็แบบว่าเขามารอบแรกเขามาบอกมาตะโกนบอกปุ๊บตอนเขาไปก่อนเข้าไปเขาบอกว่าอย่าลืมซื้อนะซื้อเด้ออย่าลืมอย่าลืมเขาบอกครับเลยก็บอกว่าอย่าลืมซื้อเด้อบอก
อ๋อนี่คือก่อนที่จะไป
ครับก่อนเขาจะไปเขาไปแล้วก็มันมีเสียงตะโกนมาแบบว่าอย่าลืมซื้อนะอย่าลืมซื้อนะเลขนี้นะก็บอกไกลไกลแต่ตอนแรกก็มาบอกใกล้ๆเลยแล้วเขาไปแบบเหมือนเสียงแบบไกลไปเลยเหมือนเราขับรถแล้วได้ยินเสียงไกลๆมันก็เริ่มหายไปแล้วตะโกนเสียงก็มา
อ๋อ คืออ๋อ ค่อยสะท้อนมางั้นเนาะ
สะท้อนมาใช่ใช่ใช่ครับครับ
ตัวนี้คือรายละเอียดเนาะเพื่อนซีเนาะ
สะท้อนมา ครับ
อ่ะยังไงครับเขาบอกเลขอะไรยังไงครับน้องชอง
เขามาบอกเลขวันนี้เขาบอกมาบอก40ครับเขามาบอก40ครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวครับ
โอ้โห เพื่อน FC ฮะ
เขามาบอก 40ก่อนไปเขาก็บอกว่าตะโกนมาบอกอีกบอกว่าอย่าลืมซื้อนะ40นะ40แล้วก็ไปแล้วเสียงหายไปเลยครับ
โอ้ค่อยๆหายลอยไปกันลอยอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับเหมือนลมหายไปเลยครับตะโกน ได้ยินเสียงก้องเลยตอนแรกบอกเหมือนอยู่ใกล้ๆบอก แล้วบอกปุ๊บเขาไปเขาก็เริ่มหายเริ่มหายแล้วก็เสียง ตะโกนมาบอกเลยว่าอย่าลืมครับ
สะท้อนมาไกลๆใช่ไหมอ๋อ
ให้ไปซื้อ งวดนี้ให้ไปซื้อ40ครับ ครับ
โอ้โหเพื่อน FC ครับ
เลขเดียวนี่ครับ
โอ้แล้วเลขนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขที่แบบ คือน้องชองมีดวงกับเลขนี้ป่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ไม่รู้มายังไงเลขนี้ผมเขามาบอกเลขนี้ผมก็งง
โอ้เพื่อน
ครับเลยงงว่าเลข ออกเปล่าเนาะแต่เขามาบอกแบบ ให้ซื้อเลยลูกงวดนี้งวดนี้ครับครับ
ให้ซื้อเลยอ๋อบอกให้ซื้อเลย
ให้ซื้อเลยงวดนี้ครับ
อ๋อ
ให้ซื้อเลย แล้วก็เขาไป ตะโกนบอก ครับ
อาจจะเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขให้โชค
ครับ
ประจำตัวน้องชองเลยก็ได้นะเลขนี้เนาะเพราะน้องชองเคยถูกแบบไม่ต้องกลับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับก็แค่นี้เนาะความฝันเนาะ
ครับแค่นี้แหละครับฝันเข้ามาบอกแค่นี้แหละครับ
หวยฝันจะไม่ฝันยาวนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับเพื่อน FC ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวสรุปโค้งสุดท้ายสำหรับฝันน้องชองแอดจะมีเกล็ดสำคัญไปบอกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขน้องชอง เรียกว่าจะเป็นเลขประจำตัวน้องชองเลยก็ว่าได้นะครับเลขนี้มาทีไรน้องชองชอบถูกนะครับ
ครับ
นะครับว่าเลขนี้จะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ